หญิงวัย 42 ปีลดน้ำหนักจากไซส์ 5XL เหลือไซส์ S ภายใน 400 วัน โดยไม่พึ่งยา ลั่นไม่มีคำว่าสายเกินไป ตราบใดที่คุณใช้วิธีที่ถูกต้องคุณก็สามารถลดน้ำหนักได้สำเร็จนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ล่าสุดค่ะ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในไต้หวัน ได้ออกมาเปิดเผยกรณีศึกษาของเทรนเนอร์ส่วนตัววัย 42 ปี ที่สามารถลดน้ำหนักได้ 51 กิโลกรัม ภายในเวลา 400 วัน โดยไม่ต้องพึ่งยาเลย อูยะถิง เทรนเนอร์วัย 42 ปีที่ทำงานภายในโรงพยาบาล เธอได้เล่าประสบการณ์การลดน้ำหนักจากน้ำหนัก 104 กิโลกรัม ผ่านมา 400 วัน เธอสามารถลดน้ำหนักได้สำเร็จเหลือ 53 กิโลกรัม เธอรู้สึกปลื้มใจมากที่ไซส์กางเกงจาก 5XL เหลือแค่ไซส์ S เธอยังเปิดเผยด้วยว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอลดน้ำหนัก เธอเคยพึ่งยาเพื่อลดน้ำหนักอย่างมากตอนอายุ 20 และ 30 ปี แต่เนื่องจากวิถีชีวิตและพฤติกรรมการกินของเธอไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป น้ำหนักของเธอจึงกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้ว เมื่อเธอเปลี่ยนแผนกและต้องเจอคนไข้มาสอบถาม เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและการตรวจคัดกรองมะเร็ง เธอรู้สึกตัวเองไม่สามารถพูดได้เต็มปาก เมื่อเห็นว่าน้ำหนักตัวของเธอสูงมาก เนื่องจากมะเร็งและโรคหลายชนิด มีความเกี่ยวข้องกับโรคอ้วน เธอจึงตัดสินใจที่จะเริ่มต้นลดน้ำหนักครั้งที่ 3 ครั้งนี้เธอตัดสินใจไม่พึ่งยาหรืออาหารเสริมใดๆเลย แต่เธอหันกลับมาใส่ใจสุขภาพพื้นฐาน และปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างจริงจัง เริ่มจากการควบคุมอาหารให้สมดุลและรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ หลีกเลี่ยงอาหารทอดและอาหารที่มีน้ำตาลสูง และเลือกรับประทานผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำ อย่างที่สองเธอรักษานิสัยการออกกำลังกาย แม้ว่าเธอจะไม่ชอบออกกำลังกาย แต่เธอก็ยังเดินอย่างน้อย1 ชั่วโมงทุกวัน แม้จะสวมเสื้อกันฝนในวันที่ฝนตกก็ตาม สุดท้ายเธอยังคงดื่มน้ำให้เพียงพอ การลดน้ำหนักของหลายคนหยุดชะงักลงเนื่องจากดื่มน้ำไม่เพียงพอ ซึ่งอาจส่งผลต่อระบบเผาผลาญนำไปสู่ความหิวและการบริโภคแคลอรี่มากเกินไป เธอดื่มน้ำปริมาณมากทุกวัน โดยคำนวณน้ำหนักของเธอด้วย เธอเปิดเผยว่าเธอเคยสงสัยอยู่บ่อยครั้งว่า ยังมีโอกาสลดน้ำหนักได้สำเร็จหรือไม่ ทางที่อายุ 40 กว่าแล้ว การทำงานของร่างกายและระบบเผาผลาญก็กำลังลดถอยลง ตอนนี้เธอได้พิสูจน์แล้วว่าด้วยความมุ่งมั่นและความอดทน การลดน้ำหนักก็เป็นไปได้แม้อายุ 40 ถ้าคุณยังสงสัยในตัวเองอยู่ล่ะ ยังหาข้ออ้างอีกเหรอ หยุดสงสัยแล้วลงมือทำเลย ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ